คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ การมีส่วนร่วมสร้างพระเจดีย์
ค่ะ
ได้แก่การสร้างพระประจำตัว ระหว่างเป็นผู้บริจาคปัจจัย กับผู้มีชื่อจารึก ที่พระประจำตัว เช่นบิดามารดาของเรา ซึ่งได้แต่อนุโมทนาแต่ไม่ได้ร่วมบริจาคจะได้บุญเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ
อยากได้บุญเท่ากันก็เอาเจดีย์ไว้ในท้องดีคะ ได้บุญเท่ากันหมดเลยทุกคน มันอยู่ที่ความรู้สึกซาบซึ้งศรัทธาแล้วก็ศีลของตัวเองแล้วก็ธรรมะของตัวเองค่ะความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะคะเราไม่ได้เราไม่ได้ป้าไม่ได้เป็นคนออกแบบป้าเป็นคนบอกเฉยๆว่าทรงกลมป้าไม่ได้เป็นคนไปยุ่งกับคุณอนันต์ในเรื่องการสร้างทำไมป้าได้บุญเยอะล่ะเพราะป้านึกอนุโมทนากับคุณอนันต์ เห็นความบากบั่นของคุณอนันต์เห็นความรู้สึกของคุณอนันต์ที่ทุ่มเทในการสร้างสร้างพระเจดีย์ป้าก็ได้บุญกับคุณอนันต์เผลอๆได้เท่าคุณอนันต์นั่นแหละนะคะมันก็เช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันพวกเราที่ที่สร้างพระ สร้าง ถวายปัจจัยอะไรก็ตามแต่หรือแม้สร้างให้พ่อแม่มันก็คือทำให้เจดีย์องค์นี้สมบูรณ์ขึ้น เจดีย์องค์นี้สมบูรณ์ขึ้นโดยเราอะจะด้วยวิธีใดก็ตามเราคือผู้ที่ได้บุญที่สุดเสมอค่ะอย่ากังวล นะคะ